ราคาณวันนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับ เป็นมือ 2 ราคาไม่แรงแล้วจริงๆครับ ตัวสภาพยางดีมากนะครับ ตัวยางเนี่ยปี 2019 คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Ambient Light ด้วยนะครับ สามารถปรับได้ค่อนข้างที่จะหลายสีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้มสีฟ้า เลขไมล์วันนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยอยู่ที่ 1 สวัสดีครับ ผมปลั๊ก AB Premium Motor ครับ วันนี้พาเจ้า BMW X5 ครับ ตัวนี้เป็น S-Drive นะครับ 25D รถปี 2016 ครับ จดทะเบียนปี 2017 ราคาณป้ายแดงวันนั้นที่เจ้าคันนี้ออกมาทำการตลาดนะครับ อยู่ที่ราคา 4,599,000 บาทครับ แต่วันนี้มือ 2 ครับ จาก AB Premium ให้ราคาพิเศษนะครับ เพียง 1,799,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าครับ เป็นอีกรุ่นนะครับและอีกหนึ่งคันนะครับที่มียอดขายดีมากๆนะครับและเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับมันคือ BMW X5 ครับคันนี้เป็น S-Drive ครับขับเคลื่อน 2 ล้อ 25D เครื่องยนต์แบบ 2,000 ดีเซลครับตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับเกียร์ 8 Speed ZF ของ BMW นะครับราคาณวันนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะครับเป็นมือ 2 ราคาไม่แรงแล้วจริงๆครับเพียง 1,799,000 บาท และโฉมนี้นะครับด้วยรหัสของเขาเป็น F25 นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งแบบ Pure Experience โรงงานเลยนะครับตัวรถเนี่ยเป็นสีขาวเดิมนะครับสวยเลยนะครับตัวสีเนี่ยเรียกว่าสมบูรณ์มากนะครับแทบจะไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวโคมไฟหน้าของเขาสมบูรณ์เช่นเดียวกันครับไม่มีร่องรอยแตกหักรายงานใดๆทั้งสิ้นนะครับระบบไฟหน้าเป็นแบบ LED BMW แล้ว kidney grille ด้านหน้าครับมาพร้อมกับในส่วนของโครเมียมต่างๆนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ grille ของเขาที่เป็นลักษณะสีเทานะครับก็ไม่มีร่องรอยเสียหายเลยนะครับโลโก้ BM ฝังอยู่ตรงกระโปรงหน้าครับด้านล่างนะครับจะเป็นในส่วนของกันชนหน้าที่เป็นกันชนหน้าแบบ Pure Experience นะครับมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ซ้ายและขวานะครับเซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ครบเลยนะฮะ สำหรับในส่วนของล้อเจ้า BMW X5 Sdrive 25D ครับ ตัว Pure Experience นะครับ จะได้ล้อลายนี้มาเป็นแบบ Multi Spoke นะครับ ปัดเงานะครับ สลับกับลายสีดำเซาะร่องแบบนี้ ล้อของเขานะครับ เป็นขอบ 19 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง Continental Sport นะครับ Contact เนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวสภาพยางดีมากนะครับ ตัวยางเนี่ยปี 2019 นะครับ ปี 2019 สภาพยางดอกยางยังเหลือเลยนะครับ เรียกว่าใครได้ไปนะครับเราสามารถใช้งานตัวยางของเขาเนี่ยได้ต่อเนื่องเลยนะครับ กระจกมองข้างของเขามีไฟเลี้ยวในตัวแบบ LED นะฮะ สามารถพับได้กางได้ปรับองศาได้หมดนะครับ ด้านล่างในส่วนของประตูนะครับ ไม่ว่าจะคนขับหรือคนนั่งเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ S-Drive 25D มาให้ครับ ตรงรุ่นของเขานะครับ ตัวมือเปิดของเขาเป็นมือเปิดแบบ Comfort Access ของ BMW ครับ สามารถล็อกได้นะครับ ปลดล็อกได้ทุกอย่างใช้งานได้ครบทั้ง 4 บาน คิ้วขอบกระจกเป็นลักษณะแบบโครเมียมสวยสมบูรณ์นะครับ ตัวหลังคาก็จะมีในส่วนของ rack หลังคามาให้นะครับ เก็บสัมภาระไว้ด้านบนหลังคานะครับ เรียกว่าคันนี้เนี่ยพร้อมใช้เลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่อเนกประสงค์มากๆนะฮะ สำหรับในส่วนด้านหลังนะครับ ด้านบนสุดเนี่ยกลางหลังคาของเขาจะมีในส่วนของ shark fin นะครับ รับสัญญาณวิทยุต่างๆ สปอยเลอร์มีไฟเบรกหน่วยที่ 3 ครับ ปัดน้ำฝนท้ายมีมาให้ครบโลโก้ X5 นะครับจะอยู่ทางด้านขวาของตัวรถนะครับโลโก้ BM นะครับแล้วก็ในส่วนของโคมไฟท้ายของเขาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับลักษณะ 2 ก้อนนะครับไม่มีอาการของน้ำเข้าแมลงเข้าเลยนะครับระบบไฟเช็คมาแล้วทำงานได้ครบเป็นปกตินะครับกล้องถอยมีมาให้นะครับกันชนท้ายไฟทับทิมออกซ้ายและขวาครับแล้วก็ปลายท่อคู่มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะช่วยถอยให้เรียบร้อยเรามาดูในต่อเนื่องครับในส่วนของฝาท้ายของเขาครับฝาท้ายของเจ้า X5 เป็นแบบ2 step ครับด้านบนเป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วด้านล่างเนี่ยเป็นแบบเกี่ยวแบบนี้ออกมาฝาท้ายไฟฟ้าตัวโช้คทำงานเป็นปกติครับน็อตฝาท้ายไม่เคยมีการแกะเลยและแอบเห็นนะครับคันนี้ถ้าใครได้ไปนะครับจะได้ในส่วนของพรมแบบ 6 มิติจากเจ้าของเก่ามาด้วยนะครับเป็นพรมสีดำนะครับเดินด้ายสีแดงสวยๆแบบนี้เรามาดูกันต่อครับในส่วนของม่านกันของต่างๆนะครับดึงมาแล้วเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับสภาพม่านสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะครับไม่มีร่องรอยการฉีกขาดนะครับหรือเสียหายใดๆทั้งสิ้นตัวม่านเนี่ยสามารถดึงเก็บดึงออกมาได้ถ้าเราอยากจะเก็บของเยอะกว่านี้นะครับตัวเบาะหลังของเขาก็สามารถพับราบไปได้เลย ภายในของเจ้า X5 นะครับตัวสภาพหนังของเขานะครับเป็นหนังสีน้ำตาลเดินด้ายสีน้ำตาลครับสลับในส่วนของลายไม้นะครับหรูหราเลยนะครับสภาพตัวเบาะตัวหนังต่างๆนะครับ complete สมบูรณ์มากนะครับเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับมาพร้อม memory 2 จุดตัวพวงมาลัยของเขาเป็นแบบเปาใหญ่เป็นพวงมาลัย multifunction ครับด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Cruise Control ล็อกความเร็วได้ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของการเปลี่ยนโหมดฟังก์ชันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุ CD DVD เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นก้านไฟเลี้ยวก้านปัดน้ำฝนมาครบเลยระบบไฟหน้าก็เป็นแบบออโต้ให้นะครับสามารถเร่งแสงลดแสงในส่วนของหน้าปัดได้ด้วยการปรับพวงมาลัยครับเป็นแบบ4ทิศทางขึ้นลงนะครับเข้าออกแบบนี้นะฮะทดสอบให้ดูครับว่าตัวปรับพวงมาลัยทุกอย่างเนี่ยสามารถใช้งานได้เป็นปกติเลยนะครับมาดูถึงเลขไมล์ครับเลขไมล์วันนี้ที่ผมรีวิวเนี่ยอยู่ที่ 46,600 กับ 98 กิโลเมตรนะครับ ตัวรถเนี่ยปี 2016 ครับ จดทะเบียนปี 2017 ผ่านมาราวๆสัก 4-5 ปีนะครับ ก็ใช้แบบสมน้ำสมเนื้อนะครับ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซี ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ใครจะอดใจไหวนะครับ ถ้าไม่ใช้คันนี้ไปทำงานหรือว่าใช้แบบ Daily Use มาดูกันต่อครับ ในส่วนของหน้าจอ iDrive ที่มีขนาดใหญ่ หน้าจอ iDrive ตรงนี้นะครับ สามารถสั่งงานของเขาผ่านปุ่ม iDrive ตรงกลางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น scroll ซ้ายขวา เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา บนล่าง ทุกอย่างทำงานได้ครบครับ ตัวจอของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ครอบคลุมมากครับ CD DVD Music Collection นะครับ External Device ต่างๆ Sound นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมเสียงทุ้ม สามารถปรับได้หมดนะครับ Radio Telephone นะครับ Navigation นะครับ ระบบนำทางตรงนี้คันนี้มีมาครบ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งสำหรับ X5 ครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Ambient Light ด้วยนะครับ สามารถปรับได้ค่อนข้างที่จะหลายสีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม สีฟ้า สีขาว แล้วก็จะเป็นสีสไตล์แบบ 3 สีนะครับ มีเยอะมากนะครับ เพียงพอต่อความต้องการหรือว่า feeling ของการขับในแต่ละคนได้เลยนะครับ เราลงมาดูในส่วนของช่องแอร์กันต่อครับ ช่องแอร์ของเจ้า X5 คันนี้ผมชอบมากครับ ชอบเป็นพิเศษเลย เพราะว่าตัวแอร์ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านขวาหรือด้านซ้ายนะครับ จะมีช่องแอร์เนี่ยให้ถึง 2 ชั้นเลย ขวาและซ้าย ตัวแรงพัดลมนะครับก็แยกกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านขวาหรือด้านซ้าย องศาอุณหภูมิต่างๆครับแบบ Dual Climate ด้วยก็ปรับอิสระเลยนะครับ ซ้ายและขวานะครับสะใจมากนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นคนขี้หนาวนะครับ คนนั่งข้างเป็นคนขี้ร้อน เราสามารถปรับแรงพัดลมและปรับองศาได้แบบอิสระเลย ลงมาถึงด้านล่างครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม shortcut ต่างๆ 1-8 นะครับ เร่งเสียงลดเสียงนะครับ เปิดปิดตัวจอทำงานได้ครบนะครับ ที่วางแก้วนะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้วแบบ 2 ใบ แล้วก็จะมี power outlet ให้ 1 ช่อง ปุ่ม iDrive ต่างๆ shortcut เมนู telephone นะครับ media ต่างๆ navigation ต่างๆ สามารถใช้งานได้เป็นปกตินะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาไม่ลอกไม่ลางไม่เลือนเลย หัวเกียร์ของเจ้า X5 ครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ 8 speed Steptronic ครับ สามารถ change เกียร์ได้นะครับ จากตัวหัวเกียร์เลื่อนลงมาดีครับ ปัดซ้ายแล้วสามารถ change เกียร์ได้จากการเลื่อนขึ้น ดันขึ้นและดันลงแบบนี้นะครับ ก็ 8 speed นะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับปุ๊บ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบครับ ออโต้โฮก็มีมาให้ park sensor นะครับ ใครที่รำคาญเสียงเตือนต่างๆนะครับ เวลาขับในตัวเมืองนะครับ เราสามารถเปิดปิดตัว park sensor ได้ โหมดการขับขี่มี 3 โหมดครับ Eco Pro นะครับ Comfort แล้วก็ Sport แล้วก็ตัว Traction Control นะครับ ควบคุมการลื่นไถลตรงนี้ก็มีมาให้ครบเลย คร่าวๆครับ ด้านหน้าครับ ฟังก์ชันต่างๆของเจ้า X5 สภาพภายในนะครับ ถือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเป็นคนรักรถเลยนะครับ ภายในสวยมากนะครับ ลักษณะปุ่มต่างๆนะครับ ตัวสภาพหนังต่างๆนะครับ สมบูรณ์มากๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งด้านหลังกันต่อดูว่าเป็นยังไง legroom headroom เหลือเยอะไหม แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้กว้างขวางที่สุดแล้วนะครับ ตามมาดูกันครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับไม่ผิดหวังจริงๆครับสำหรับ X5 นะครับเป็น SUV ขนาดใหญ่เลยรุ่นพี่เลยของเจ้า BMW นะครับเพราะฉะนั้น legroom ครับเหลือกำปั้นกว่า headroom ก็เหลือกำปั้นกว่าๆเลยครับแผงประตูจะมีในส่วนของม่านบังแดดมาให้นะครับเป็นแบบชิ้นเดียวครับสภาพม่านต่างๆสวยสมบูรณ์ 100% นะครับลายไม้นะครับสภาพหนังนะครับการเดินด้ายต่างๆนะครับไม่มีความเสียหายเลยนะครับช่องแอร์ด้านหลังมีมาให้2ช่องแยกกันซ้ายและขวาครับสามารถปรับแรงพัดลมได้เบาแรงได้ตามอิสระใจชอบเลยนะครับมีช่องเก็บของให้2ชั้นแล้วก็ power outlet ให้ถึง2ช่องด้วยกันพอเพียงครับกับการใช้งานสำหรับคนนั่งหลังนะครับและที่สำคัญครับตัวเบาะของเขานะครับตรงนี้จะมีในส่วนของที่เท้าแขนมาให้ลักษณะใหญ่มากๆชอบมากครับสำหรับเจ้า BMW สำหรับที่เท้าแขนนะใหญ่และยาวครับมีที่วางแก้วถึง2ใบนะครับตัวแผงประตูมีมาให้อยู่แล้วนะครับ1และ2นะครับรวมตรงกลางที่เท้าแขนเนี่ยสามารถวางแก้วได้4ใบเลยมีเก๊ะกลางเล็กๆครับสามารถเก็บของวางของเล็กๆน้อยๆได้นะครับสภาพหนังต่างๆนะครับโครเมียมต่างๆนะครับแผ่นพลาสติกต่างๆสวยสมบูรณ์ครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างอย่างที่ผมบอกว่าคันนี้เนี่ยสามารถพับเบาะได้เบาะของเจ้า X5 เนี่ยแบ่งเป็นนะครับ40 40 และ 20 ครับสามารถพับได้ทั้งหมดเลยหรือว่าใครที่อยากจะเอื้อมมือไปหยิบของด้านหลังก็สามารถพับตัวเบาะกลางที่เป็นลักษณะ 20% แบบนี้ได้หรือว่าถ้าจะเพิ่มสเปซในการเก็บของเราก็สามารถพับตรงนี้นะครับรวมถึงที่ผมนั่งเนี่ยพับราบมาได้เลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับสำหรับรถยนต์ทุกคันครับคือเจ้าห้องเครื่องของรถแต่ละคันครับ คันนี้เรามาดูกันเลยครับว่าห้องเครื่องของเขาเนี่ยสะอาดมากๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนครับ 2,000 cc Power Turbo ครับมีเทอร์โบนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยขับขี่มีความสนุกมากขึ้นนะครับแต่ว่าได้ตัวดีเซลเราก็ได้ในความประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็การทนทานของเครื่องยนต์นะครับท่อน้ำท่อยางต่างๆของเจ้า X5 คันนี้สวยสมบูรณ์ครับในส่วนของคานหน้าคานล่างครับไม่มีร่องรอยการชนหนักนะครับพลิกคว่ำมาเลยและเรามาดูในส่วนของฝากระโปรงครับเดี๋ยวฝากระโปรงผมไปแบบเรียวๆนะครับตัวฝากระโปรงมีการแกะครับตัวน็อตฝากระโปรงมีแกะมานะครับเพื่อการทำสีเก็บสีนะครับแต่เรารับประกันครับฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับรอย dot เม็ดอาร์ครอย dot ของเขานะครับตรงที่นะครับยังสวยยังคมกริบอยู่เลยนะครับรอยพับนะครับในส่วนของฝากระโปรงเดิมโรงงานเลยครับไม่มีร่องรอยความเสียหายเลยนะครับตัวโช้คฝากระโปรงทำงานได้ดีนะครับสติกเกอร์นะครับออกโรงงานต่างๆนะครับอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับแผ่นกันความร้อนของเขานะครับก็เป็นแผ่นกันความร้อนเดิมนะครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดเลยนะครับมีเพียงความสกปรกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับตัวเครื่องยนต์ทำงานนิ่งดีมากๆเลยนะดูแลง่ายนะครับการ service ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับราคาของยุโรปต่างๆนะครับ service เนี่ยไม่ได้แพงมากอย่างที่คิดแล้วนะฮะ สรุปกันให้ฟังอีกครั้งครับสำหรับ BMW X5 Sdrive 25D ครับ ตัวรถปี 16 ครับ จดทะเบียนปี 2017 เลขไมล์เพียง 140,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ราคาป้ายแดงวันนั้นนะครับ ออกห้างเนี่ย 4,599,000 วันนี้ AB Premium Motor ครับ เสนอราคาแบบเร้าใจเลยนะครับ 1,799,000 บาทเท่านั้นครับ มาพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้น และมี warranty หลังการขายครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์กล่อง ECU ส่วนควบต่างๆครับไดชาร์จไดสตาร์ทหม้อน้ำคอมแอร์และมีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง บริษัท warranty เนี่ยดูแลอยู่หลังการขายนะครับ รวมถึงนะครับการช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยรถ slide on รถยกต่างๆนะครับ แบตหมด ยางแตก น้ำมันหมดช่วยเหลือทั่วประเทศครับ โทรมาเลยครับ 095 000 5555 095 000 5555 AB Premium Motor ครับ และฝากช่องทางทางออนไลน์นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยใน Channel YouTube ของเราครับ AB Premium Motor Facebook AB Premium Motor แอปพลิเคชัน Line ครับ @AB Premium Motor ทักมาได้เลยครับ ทุกช่องทางวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.